สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมี เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ได้มาแนะนำนะครับ แล้วก็แบ่งปันพี่ๆวันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญพระธาตุสบฝางนะครับ ปี 2522 นะครับ พุทธาภิเษกที่วัดพระธาตุสบฝางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เมื่อวันที่ 3 นะครับ ปี 2522 เนาะรุ่นนี้นะครับ ออกปี 2522 นะครับ ปี 22 นะครับ แท้ทันหลวงปู่โต๊ะท่านเสก นะครับ รุ่นนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะแล้วก็หลวงพ่อสุดนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับ จัดสร้างเพื่อนำปัจจัยไปบูรณะวัดพระธาตุสบฝางนั่นเองนะครับ จัดสร้างอยู่ด้วยกัน 3 บล็อกนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ ที่ได้มาแนะนำวันนี้ก็จะเป็นบล็อกลึกนะครับ จัดสร้างอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 บล็อก นะครับ นั่นก็คือบล็อกสายฝนนะครับบล็อกลึก 2 ขีดก็คือที่ได้มาที่ เอามาให้พี่ๆได้รับชมกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นบล็อกลึก 2 ขีดเนาะ บล็อกสายฝนบล็อกลึก 2 ขีดนะครับ แล้วก็บล็อกวงเดือนนะครับ เหรียญออกในครั้งนั้นนะครับ บูชาเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าราคานะครับ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ราคาเรทตอนนี้นะครับ ก็โอ้โหเล่นกันหลายพันเลยนะครับ แล้วแต่บล็อกแล้วแต่พิมพ์แล้วแต่ สภาพเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เนาะก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่ท่านหลวงปู่โต๊ะท่านปลุกเสกและก็เป็นพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมนะครับจำนวนการจัดสร้างมีเฉพาะเนื้อทองแดงนะครับ 10,000 ถึง 20,000 เหรียญนะครับหมื่นกว่าเหรียญนะครับไม่เกิน 20,000 เหรียญเนาะ ทั้งรวมกันทั้ง 3 บล็อกนะครับไม่ได้มีแยกนะครับว่าแต่ละบล็อกสร้างเท่าไหร่เนาะนะครับ ก็ สร้างรวมๆกันนะครับ ราวๆประมาณหมื่นกว่าถึง 20,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่น่าใช้น่าบูชาสะสมอีก 1 รุ่นนะครับ เป็นพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นที่หลวงปู่โต๊ะท่านนะครับ มอบให้คนเหนือนะครับ นี่ จัดสร้างตอนหลวงปู่โต๊ะท่านนะครับ มาจำพรรษาที่วัดพระธาตุสบฝางนั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหมนะครับเหรียญสภาพสวยมาก เหรียญนี้จะต่อโค้ดนะครับสอเสือนะครับ2โค้ดนะครับซ้ายขวา นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูปเหมือนของหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาออกในซีนให้ดูนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะครึ่งองค์ นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดสอเสือนะครับ จะมีทั้งแบบต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดเนาะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ต่อโค้ด1โค้ด2โค้ด3โค้ดนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ก็จะต่อโค้ดสอเสือก็ย่อมาจากคำว่าสบฝางนั่นเองนะครับ แล้วสอเสือนะครับ ก็จะอยู่ด้านในใบโพนะครับ นี่เป็นโค้ดนะครับ ตอกมือลงไปเนาะ นะครับ ด้านล่างก็หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีปี 2522 เป็นพระเครื่องที่แท้ทันหลวงปู่โตท่านอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ด้านหลังนะครับนี่เป็นรูปเหมือนของเจดีย์นะครับเป็นรูปเหมือนของพระธาตุที่เจดีย์นะครับที่พระธาตุสบฝางนั่นเองนะครับก็นำมาอยู่บนเหรียญ รุ่นนี้ด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ บูรณะวัดพระธาตุสบฝางนะครับจัดสร้างเพื่อนำปัจจัยไปบูรณะวัดพระธาตุสบฝางนั่นเองนะครับในปีนั้นนะครับหลวงปู่โตท่านเห็นว่าวัดพระธาตุสบฝางนะครับขาดแคลนการบูรณะเนาะก็เลย อนุญาตให้จัดสร้างนะครับเหรียญรุ่นนี้แล้วก็ปลุกเสกอย่างเต็มที่ด้วยนะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็จะตอกโค้ดนะครับที่ ฐานของเจดีย์นะครับ นี่เป็นเลข9นะครับ แล้วก็จะมีรัศมีเนาะเป็นเส้นเส้นขีดออกนะครับก็หมายถึง ในหลวงร.9ที่คอยอยู่กับหลวงปู่โตนั่นเองนะครับ ประมาณนี้องค์นี้เหรียญสวยนะครับแล้วได้โค้ด เลข9แล้วก็สอเสือด้วยนะครับ นี่เลยนะครับเห็นไหมนะครับเป็น เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่โตนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าเหรียญสวยมากนะครับเหรียญปี 2522 นะครับด้านหลังนี่เห็นไหมผิวเหรียญสวยมากนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวตีกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีเหรียญเก๊นะครับเก๊เยอะมากขอบตัดของรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ ตัดฉีกนะครับ ให้พิจารณานะครับตามนี้ได้เลยนะครับ จะไม่ได้ตัดขาดทีเดียวนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะตีให้พี่ๆได้รับชมอีกทีนะครับแล้วก็จะมีจุดจ่ายตังค์นะครับฟันกระต่ายนะครับ อยู่ตรง5นาฬิกานะครับอยู่2ขีดเนาะ นะครับนี่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้พี่ๆได้ รับชมกันดีกว่านะครับ ต้องบอกได้เลยว่าเหรียญ นี้นะครับเหรียญนี้สวยค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ได้มาพร้อมกล่องนะครับ นี่เห็นไหมต่อโค้ดนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับของ หลวงปู่โตนั่นเองนะครับนี่แล้วก็จะมีน้ำทองนะครับ น้ำทองขึ้นนะครับ เป็นผิวประหลอดเนาะ นี่ครับนี่ ต่อโค้ดสอเสือนะครับแล้วก็ข้างแก้มก็จะมีเป็น เส้นนะครับเป็นเส้นความคมเนาะของเหรียญนะครับสาดกระจายออกมาจากแก้มนะครับทั้งสองข้างหลวงปู่โตนะครับอันนี้จะเป็นบล็อกลึกเนาะนะครับ รุ่นนี้มีเกนะครับมีเกก็เช่าหาระวังกันดูดีๆนะครับผิวจะเรียบตึงเนาะแล้วก็จะมีเป็นเม็ดขี้กัดบ้างนะครับ คำว่าหลวงจะมี2ขีดนะครับนี่เป็นเส้นขีดเหมือนเส้นสายฝนนะครับ หลวงบล็อกลึก2ขีดนะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกลึกเนาะ หลวงปู่โต๊ะนะครับตัวหนังสือเป็นแห้งนูนนะครับคมติดชัดเลย นะครับ นี่ตรงสังคตินะครับก็จะเป็นยันนะนะครับ เป็นยันประจำตัวของหลวงปู่โต๊ะเนาะ นะครับ แล้วก็จะมี รอบเหรียญก็จะมีกระหนกข้างนะครับนี่ กระหนกข้างพี่ๆท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้น้องยินดีรับเช่านะครับ รับเช่าราคาตามสภาพเนาะมีก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับน้องยินดีรับเช่านะครับเป็นลายกระหนกแล้วก็ด้านในกระหนกนะครับก็จะเป็นเหมือนเกลียวเชือกนะครับเกลียวเชือกเนาะ ประมาณนี้นะครับนี่ ตรงหูเหรียญก็จะเป็น กระหนกนะครับลายกระหนก ประมาณนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้มีเก๊นะครับเช่าหาระวังกันดูดีๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลัง นะครับ นี่พระธาตุเจดีย์นะครับ เป็นเส้นนะครับ 2-3 ขีดนี่คมๆนะครับ นี่เจดีย์เต็มๆแล้วก็จะมีโค้ดเลข9ตอกอยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้มีทุกเหรียญนะครับมีแค่บางเหรียญ เท่านั้นนะครับนี่เลข9นะครับเลข9ไทยนะครับ หมายถึงนายหลวงนะครับรัชกาลที่9นะครับที่ คอยอยู่กับหลวงปู่โตท่านนั่นเองนะครับ เห็นไหมผิวสวยมากผิวจะเรียบตึงเลยนะครับสำหรับด้านหลังแล้วก็จะมีเส้นนะครับ เส้นวิ่งทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับสวยคมมาก นะครับนี่ด้านล่างฐานมีจุดนะครับอันนี้เก๊ก็ถอดมาติดเนาะ นะครับก็เช่าหาก็ ระวังกันดูดีๆนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เช่าหาจากน้องไปนะครับรับประกันแท้ทุกรายการนะครับ รับประกันแท้ 100% นะครับ ก็เช่าหาจากน้องได้นะครับพี่ๆท่านใดมีอยากจะปล่อยก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับเนี่ยใต้ฐานจะมีเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ สวยนะครับสวยมากนี่ครับฐานเจดีย์เนาะขอบตัดก็จะเป็นแบบตัดฉีกนะครับนี่เห็นไหมตัดซ้ายตัดฉีก เหรียญนี้ค่อนข้างสวยนะครับ โค้ดเลข9พบเจอน้อยนะครับพี่ๆท่านใดมี นะครับมีโค้ดไม่มีโค้ดนะครับผมเช่าหมดนะครับส่งรูปมาดูได้นะครับยินดีรับเช่าเนาะ นะครับขอบตัดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะเป็นแบบตัดฉีกตัดทรายนะครับจะไม่ได้ตัดทีเดียวขาดเนาะแล้วก็จะมี จุดใจตั้งนะครับของเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับนี่2ขีดตรงนี้บริเวณนี้นะครับนี่ ตรงบริเวณ5นาฬิกานะครับคำว่าฉิมพลีนะครับตรงคำว่าฉิมเนาะนะครับนี่ แต่แคงลงมาจะมีรอย ขีดอยู่ตรงนี้นะครับ2ขีดนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่นานๆเจอทีนะครับไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับสำหรับต่อโค้ดเลข9นะครับ นี่ ความหมายดีนะครับความหมายดีพระดีพิธีดีพิธีใหญ่นะครับแท้ทันหลวงปู่โตท่านด้วยปี 2522 นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับสวย ส่วนมากพบเจอรอยพับตรงนี้นะครับตรง หูเหรียญนะครับนี่รอยพับตรงนี้นะครับเนื้อปิ้นเนาะส่วนมากพบเจอนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้เนาะพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับเช่าหาบูชานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ 5,300 บาทเท่านั้นนะครับ 5,300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านใดถ้าเป็นบล็อกวงเดือนนะครับก็จะเล่นหากันหมื่นกว่าเลยนะครับวงเดือนบล็อกวงเดือนนะครับเล่นหากันหลักหมื่นนะครับหมื่นกว่านะครับแล้วแต่สภาพเลยเนาะ นะครับอันนี้บล็อกลึกนะครับลอง top นะครับบล็อกลองนิยมนะครับถ้าเป็นบล็อกวงเดือนก็จะนิยมกว่านะครับ ลองลงมาก็จะเป็นบล็อกลึก2ขีดเลยนะครับ 5,300 บาทพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้ต่อโค้ด3โค้ดนะครับสอเสือแล้วก็เลข9แบบนี้นะครับพบเจอน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเท่านี้ ฝากพี่ๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ